คลิปนี้นะครับก็อยากจะออกแสดงความคิดเห็นนะครับกรณีที่ดูข่าวของช่อง เนชั่นนะครับนะในการที่จะวิเคราะห์นะครับหัวข้อข่าวของเนชั่นเขียนไว้ว่า แดงกับส้มเดือดนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องตั้งเป้าหมายที่จะเป็นพรรค การเมืองพรรคเดียวที่จะแลนสไลด์ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับนะก็อยากออกมาแสดงความคิดเห็นหรือก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของมุมของตัวเองนะครับนะ ในส่วนของการเลือกตั้งครั้งหน้าที่จะแลนสไลด์ในส่วนของพรรคส้มเนี่ยผมก็คิดว่าก็ไม่น่าจะเป็น อะไรที่จะ เป็นไปไม่ได้นะครับนะเพราะว่าคือพรรคส้มเนี่ยหลังจากที่การมีการยุบพรรคก้าวไกลไปนะครับมาเป็นพรรคส้มแล้วก็พรรคส้มลงการเลือกตั้งตั้งแต่ราชบุรีนะครับนะแล้วก็มาเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกนะครับก็แพ้มาตลอดนะครับประกอบกับ การที่ ถูกยุบพรรคเนี่ยครับนะก็ทำให้พรรคส้มเนี่ยต้องต้องต้องตั้งตัวใหม่ต้องสุดท้ายเนี่ยก็คือมีโพลผลโพลออกมาเนาะผลโพลนิด้าว่าพรรคส้มคะแนนตกนะครับก็ต้องทำให้พรรค ส้มเนี่ยเขาก็ต้องตั้งรับนะครับว่า ในเมื่อทิศทางการเมืองของประเทศไทยเป็นแบบนี้นะครับควรจะทำยังไงแน่นอนนะครับเขาก็ต้องมาตั้งสร้างโครงสร้างพรรคใหม่เร่งดำเนินการนะครับโดยการที่จะต้องให้ สร้างโครงสร้างพรรคและก็ก่อตั้งตัวแทนจังหวัดตัวแทนอำเภอตัวแทนตำบลแล้วก็ทำ สมาชิกสัมพันธ์นะครับเพื่อให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของนโยบายหรืออุดมการณ์ของพรรคเขาให้มากที่สุดนะครับเพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับดูจากการแพลนแล้วมันก็เป็นไปได้นะครับเนื่องจากว่าจากทิศทางคะแนนนิยมตั้งแต่ก่อนที่จะ ยุคที่ก้าวไกลสูงสุดนะครับเขาก็ยังสามารถที่จะใช้ทิศทางการดำเนินการตามแบบนั้นนะครับเพื่อให้ได้เป้าหมายใน ครั้งต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับหรือถ้าเขาทำไม่ได้นะครับนั่นแสดงว่าเขาไม่สามารถที่จะทำ อะไรดึงความสนใจให้กับพี่น้องประชาชนกลับมาได้นั่นก็คือจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของพรรคส้มเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดใจมันอยู่ที่พรรคส้มเขาจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนพรรคแดงเนี่ยนะครับนะจากที่วิพากษ์วิจารณ์ของเนชั่นเขาก็บอกว่าพรรคแดงเนี่ยจะสามารถที่จะแลนสไลด์ได้นั่นคือต้องทำงานบริหารประเทศให้อย่างเข้าตากรรมการและอย่างมีผลงานนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการแจกเงินนะครับการขึ้นค่าแรงการขึ้นเงินเดือนข้าราชการอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้ง ในการที่จะควบรวมบ้านใหญ่นะครับให้มาเป็นของทีมงานของพรรคแดงนะครับเพื่อต่อสู้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าเขาไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือการสำหรับตัวผมนะผมว่า พรรค แดงเนี่ยจะชนะได้เขาต้องควบรวมพรรคการเมืองครับนะต้องควบรวมพรรคการเมืองฝั่งอนุรักษ์ของนิยมของตัวเองนะครับนะให้รวมอยู่เดียวกันนะครับซึ่งคุณ สมัยพรรค ไทยรักไทยเคยทำได้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับนะการรวมพรรคการเมืองต่างๆมาให้ได้คะแนนเสียงท่วมท้นเป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะครับซึ่งเขาเคยทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำสำเร็จได้ก็คือการเลือกตั้งพิษณุโลกถูกไหมครับพรรคเพื่อไทยแข่งกับพรรคส้มนะครับเนาะก็ทำให้เพื่อไทยชนะโดยการที่จะไปรวบรวมหรือไป ขอความร่วมมือจากพรรคร่วมต่างๆนะครับไม่ให้มาเป็นคู่แข่งก็ทำให้ชนะได้เพราะฉะนั้นนะครับผมถึงบอกว่าพรรคแดงจะมีโอกาสที่จะแลนสไลด์มันต้องทำอย่างเดียวคือควบรวมพรรคนะครับคือควบรวมพรรคภูมิใจไทยพรรค ประชาธิปัตย์นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติหรือแม้กระทั่งพลังประชารัฐเหล่านี้นะครับให้มาเป็นหนึ่งเดียวไปไปอยู่ในใต้ปีกของเพื่อไทยให้ได้นะครับเพื่อไทยมันถึงจะสามารถที่จะชนะได้นะครับนะแต่ในความในทางปฏิบัติมันจะชนะได้ไหมมันเป็นเรื่องยากไหมเพราะว่าใครๆก็รู้นะครับพรรค น้ำเงินนะครับนะก็มีสวอยู่ด้วยนะครับนะคุณเนวินนะครับซึ่งออกจากปีกนายใหญ่ไปแล้วปัจจุบันนี้ก็เติบโตค่าแข็งพร้อมที่จะเป็นสร้างผู้นำประเทศด้วยตัวเองได้แล้วนะเขาจะยอมมาอยู่ใต้ปีกเพื่อไทยไหมนะครับหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์นะครับในปีกของคุณชวนเขาจะยอมเสีย เครดิตของพรรคซึ่งเป็นพรรคเมืองเก่าๆเก่าแก่มาสยบมาอยู่ใต้ซุปปีกของเพื่อไทยไหมนะครับก็ยังยากแม้กระทั่งรวมไทยสร้างชาตินะครับนะปีกอนุยมขวาจัดนะครับก็คงจะกลับมาอยู่กับเพื่อไทยยากมากนะครับเพราะว่าดูไม่ได้ดูอะไรดูจากการ การบริหารราชการปัจจุบันนะครับการต่อรองนะครับพรรคเพื่อไทยยังต่อรองสู้กับพรรคร่วมตัวเองยังไม่ได้นะครับนะไม่ต้องว่าคิดว่าจะรวบรวมกันได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่จะท้าทายแต่ผมบอกมีประเด็นเดียวนะครับถ้าอยากจะแลนสไลด์คุณต้องรวบรวมหลักพรรคเหล่านี้ให้กับเข้ามาอยู่กับพรรคเพื่อไทยให้ได้นะครับนะก็อยากจะดูว่าฝีมือของรัฐบาลอย่างคุณพรรคเพื่อไทยปัจจุบันนายกอุ๊งอิ๊งแม้จะมีทีมที่ปรึกษาที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งล่าสุดก็มีคุณณัฐวุฒิไปด้วยนะครับนะก็ดูว่าจะไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ของผมนะครับ